โอ้ ตัวแรงฮะพ่อตัวแรงนะเฮ้ามือนี่ อ๋อเป็นจังไหน โอ้เสียงไงก็ได้การนะครับ โอ้ย ไถเกียร์ได้นี่ โอ้ยอย่ามาไถหาง3เกียร์2เถอะเว้ย <laughs> พูดแล้วพูดแล้ว <laughs> มันใช้เกียร์สองคุณบ่ ฮะ ฟ้าที่สุด
บอกกัน บอกกัน
ยัง
อย่าทายไก่นะเด้อขี่ไถสิโกงใจเด้
บ่มันสาดแห้งบ่
โอ้
แม่นไถเกียร์ได้กูอยู่นี่
เฮ้ย
ฮะ
เกียร์ไหนบ่บอก
บ่มันไถเกียร์สองหมดเลยนี่แม่
ว้า
ว้า คือแห้งอะแค่ ไถหาง3เกียร์2แต่ว่าไถเร็วกับไถได้อยู่หรอกครับแต่ว่ามันเข่าบ่เลิก ครับ มึง ไงครับไงเนี่ยอุ้ย เอาจอด เพิ่งกี่ไถหางสาม เอาอีกแล้วกูไม่ดิ โอ้แรงเป็นแรงเลย แรงไง เกียร์สองบ่นี่ เกียร์สองแหละครับมึงแล้ว ปวดปวด ก็สิแรงหักแรงแน่เดี๋ยวรถ โอ้ไง จะไหนเรารถบ่เห็นรถแหละ โอ้สุดยอดอีหลีครับ ไถกับไถเนี่ยเถอะ รุ่นนี้คุณภาพบ่เน้นเพราะว่าไทยของเจ้าของ <laughs> เฝ้าได้เฝ้าแล้วเฝ้าเมื่อ เปิดโอ้ย ไปแล่นน้ำบ่ ไอ้หางสามไปแล่นน้ำบ่ โอ้ยโหดโพด ตาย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 แล้วนี่ ไงครับไงเนี่ย <laughs> รุ่นนี้บ่เล่นเลิกบ่เน้นเลิกมันรุ่นนี้เล่นเน้นแล้ว เอาจวด หาอีกรอบไปนะครับ รุ่นนี้บ่เน้นเลิกว่าสั้น เน้นแล้ว <laughs> โอ้ สุดจัดอีหลีครับผม ข้างล่างไถไว้ท่านได้หรอครับข้างล่างลม ไถแต่ข้างเทิงนี่แหละ เอาเดี๋ยวชมกันอีกหน่อยนะครับ โอ้โหทักแต่ว่ารถเสียทิศไหม ว่าฟังเสียงรถ มาลุ้นกันครับว่า <laughs> มือนี่สีมีลมไม่เห็นตะเกีย จนกลัวผมจะเมื่อ โอ้แสบหูเลยครับ มันก็บไดยินหยังเหลวนี่ โอ้ยเสียแป้งในย่างก็มึงเลย <laughs> เสียแป้งเสียแป้ง เสียแป้ง ไม่ได้ไม่ได้ เป็นจังไหนเป็นจังไหนสู่ก็ได้วะ
สู้ไม่ได้ดอก
ฮะ
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ย่อมย่อม
โอ้5,000ได้นี่ ของเจ้าเอง6,010ปุ่นตัว
ย่อมก็ย่อมก็ย่อม
สู้ไม่ได้เลยวะ
บ่ กล้าสู้เขาแล้ว เสียงเขากินขาดเลยนะ
อะ ว่าเป็นตะลมอยู่ได้นี่ มันเป็นตะลมอยู่จะเฝ้าป่าจะเฝ้าป่าเมื่อด้วยให้มันเลี้ยวงั้นซะก่อนนี่ แจกกันแท้อันตราย สัวไม่ได้เห็นปะ ยอมแพ้เลยป่ะเฮา
ยอมยอมยอม ไม่ได้เสียงก็กินขาด
แต่ทาง3เกียร์2เนาะ รถเจ้ากับเกียร์2
แล้วจังกูข่อยเหรอ
รถเจ้าว่าเกียร์2มาคักแล้วเด้ใช้ทาง3เจอรถมันนี่โอ้ยยังคักกว่ากันอีกบาทดิ มึงพี่น้องฟังเสียงได้บาทมันจะมาเด้อ เอาฟังไกลๆเลยเฮา โอ้โหดีเลย ว่ามันจะไถเกียร์หนึ่งมันไถเกียร์สองเลย คุณภาพบ่เน้นแล้วอย่างเดียวใช่มันมา ขี่ไถศาสตร์เพียงแอวเนาะ <laughs> เห็นป่ะ ขี่ไถศาสตร์ขึ้นเพียงแอวอ่ะ <laughs> โคตรโคตร พ่อแม่ผมเมาเล่นเนี่ยแต่เมืองหน้าขี่ไถศาสตร์ขึ้นเพียงแอวอีดีได้พี่น้อง เมือง แต่ว่ามันเน้นเลิกดอก เน้นไถแล้ว หางสามใครยังหลี โอ้ยมึงกี่ไถรถ พ่วงขึ้นเพียงแอวอ่ะ ไปแม่นมาเว่าเหรียญได้มึงแน่ปุ่นอ่ะ สุดจัดอีหลีครับ มึงได้กี่ไหนไหม โอ้ย เขาโลดเขาว่าเขากับห้องเจ้าของดอก ให้ก็ให้เจ้าของ ให้เจ้าของเองครับเองนักเลงพ่อเอา จัดไป โอ้โหอีหลีครับ โอ้แน่นอนของเราอีหลีวะ ไปต้องไปพุ่น ไป เออมึงกี่ไถกี่ไถ มึงกี่ไถกูด่ะ กี่ไถศาสตร์เพียงแอวเนาะ สุดยอดอีหลีเสียทิศซอคู เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันไม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายกันใดไปทายไปใส่ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนั่นไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ